สวัสดีครับ นี่นะครับเช้าวันอังคารนะครับที่ 21 นะครับ <coughs> เรามาดูในการวางแผนเทรดนะครับ ในระบบตัว Fusion Semi Auto Trade นะครับเมื่อวานนี้ตัวของ AU นั้นเรามองเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับเมื่อวานนี้ทำ swing high ขึ้นไปนะครับ แล้วมีสัญญาณในการ sell ชุดนี้ เราจะเห็นนะครับ นี่คือสัญญาณชุด sell ของเขา ก็ลงมาบวกอยู่ที่ประมาณ100จุดนะครับ เมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะขึ้นมาพักตัวลึกอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้โซนของตัว AU นะครับ เรามาดูโซนเขาก่อนนะครับว่าเขานั้นเนี่ยทำสวิงนะครับ swing lower low ลงมานะครับ ซึ่ง <coughs> การทำ swing lower low แบบนี้มันทำให้เรารู้ว่าตัวของ AU นั้นจะเปลี่ยนแนวโน้มตัวเองเป็นแนวโน้มเทรนขาลงใช่ไหมครับ แล้วเขาขึ้นไปทำ swing high ชุดนี้ได้ <coughs> ดังนั้นตรงชุดนี้จะเป็นโซน swing high ดังนั้นตัวของ AU นะครับ เวลาที่เขาลงตามโซนเนี่ยเขาจะลงมาทำ swing low ใหม่เลยนะครับลงมาทำ swing low ใหม่ <coughs> ดังนั้นเราก็จะต้องมาดูในส่วนของแนวต้านของเขานะครับ ที่สำคัญในส่วนของเขานั้นเนี่ย เราก็จะมองว่าตัวของเจ้า AU นะจริง ๆ แล้ว high เขาอยู่นี่อยู่นะครับ เขาทำ swing high swing low swing high แล้วอาจจะลงทำ swing low <coughs> ถ้า <coughs> วันนี้ยังไม่ทำนะครับ เราก็จะให้ความสำคัญเนี่ย กับโซนชุด swing high ชุดที่เขาสร้างตัวเบรกตัวนี้เอาไว้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นอยู่ในแนวราคานี้เลยนะครับ ดังนั้นตัวของ AU เนี่ยมันจะมีโซนที่เป็นแนวต้านอยู่ด้านบนชุดนี้นะครับของตัวที่เรากำลังจับตามองอยู่ ดังนั้นตัวของ AU เนี่ย ด้วยสัญญาณของตัว confirm นะครับไอ้สัญญาณของตัว rainbow เนี่ยยังเป็นแนวโน้มเทรนขาลงเนาะให้เรารู้ว่ายังไงเราก็ต้อง sell AU ดังนั้นเราจะรอนะครับเนี่ยโซนด้านบนชุดนี้ทั้งหมดเลย เมื่อตัวของ AU นะครับขึ้นไปทดสอบนะครับด้านบนชุดนี้ เราก็จะหาจังหวะ sell ลงมาก่อนครับโดย SL เนี่ย เราจะวางอยู่เส้นแนวต้านนะครับเส้นแนวต้านตรงเนี้ยที่ 0.71831 เสร็จแล้วนะครับเนี่ยโซนตรงนี้จะเป็นโซนที่เราหาจังหวะ sell ทั้งหมดเลยนะครับ เรารอจังหวะที่ในการเข้า sell เพราะนั้นตัวของ AU นั้นถ้าไม่เบรกนะครับ ก็จะลงมาทดสอบ swing low ตัวเองนี่แหละ แต่ถ้าเบรกก็จะลงมาหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นโซนที่เรามองว่ามันมีโอกาสที่จะทำ swing low ลงมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นในการวางแผนเทรดเนี่ยครับเราจะวางแผนเทรดในหน้า sell ของตัว AU มาดูต่อนะครับนี่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือแผนที่เราจะวางเทรด เดี๋ยวสัญญาณเนี่ย มันทำการนะครับ ดึงราคา pullback กลับขึ้นไปเนี่ย เราก็จะหาจังหวะ sell นะครับ เราจะหาจังหวะ sell ตรงนี้ทั้งหมดเลย ครับใน AU เพราะฉะนั้นตัว AU วันนี้นะครับ เราควรที่จะมอง แผนในการเล่นฝั่ง sell นะครับ แล้วมาดูส่วนนี้ว่าถ้าไอ้เจ้าโซนเนี้ย ครับโซนแนวต้านโซนเนี้ยถูกทำลายนะครับ ถูก breakout ขึ้นไปได้ ครับ ถูก breakout ขึ้นไปได้ประมาณนี้ แล้วลงมาทดสอบอย่างนี้นะครับ โดนดึงราคาเนี่ยนะครับ ดึงราคา throwback ลงมาแบบนี้ เราก็จะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาชนแนวรับแนวต้านชนแนวต้านเนี่ยเบรกแนวต้านชุดนี้นะครับ ลงแล้วก็อาจจะต้องเล่นฝั่ง buy นะครับ เพราะนั้นเราจะต้องรอดูอาการเขาอีกทีหนึ่งแต่ในช่วงวันนี้นะครับ เราจะดักเล่นสัญญาณฝั่ง sell เรามาดูคู่ EU นะครับ EU เมื่อวานนี้ผมให้โซน ในการดัก sell ไว้เนาะตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ ครับเพราะยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนนะครับ ที่เรามองไว้ เรามาดูตัวของ AU EU นะครับ เราจะเห็นเนี่ย เขาขึ้นไปทำ swing high นะครับ นะครับ ที่เป็น pattern ครับ double top ตัวนี้ เราทิ้งตัวลงมาแล้วขึ้นไปทดสอบ retrace ครับ pullback ตัวของ pullback ขึ้นไปเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาติดโซนนะครับ เห็นไหม เขาติดโซนแนวต้านด้านบนที่เราให้ไว้เมื่อวานนี้ ดังนั้นตัวของ เจ้า EU เองเนี่ย ครับโซน high เขายังอยู่ตรงนี้นะครับนี่ทำ swing low ไว้เรียบร้อยแล้ว นั้นโอกาสที่เขาจะขึ้นแล้วทิ้งตัวลงมาแบบนี้นะครับ โอกาสเป็นไปสูงครับตัวของ EU งั้นตัว EU นะครับ วันนี้เราจะดักนะครับ เรายังดัก sell อยู่ในโซนอยู่ด้านบนทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นตัว EU เนี่ย เราอาจจะถ้าเขาขึ้นมาต่อนะครับ เราจะหาจังหวะ sell ต่อตรงนี้ ครับลงมา ครับหาจังหวะ sell แล้วลงมาต่อ ครับที่โซนเขาทั้งหมดเลยครับ ที่โซนของเขาเนี่ยที่เขาสร้างเอาไว้เนี่ย โซนแนวต้านทั้งหมด เพราะว่าเราจะมองว่าเขาจะต้องลงมาทำ swing low ใหม่นะครับ ตามโซนเขาที่จะต้องสร้างโครงสร้างอีกทีหนึ่ง อย่างน้อยนะครับ จะต้องลงมาทดสอบ ครับ swing low ด้านล่างเนี้ยเราจะทำ pattern อะไรจะดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มองว่าน่าจะลงต่อ น่าจะมา break swing low แล้วลงนะครับ หรือถ้าติด swing low เราก็อาจจะทำกำไรชุดนี้แล้วออกอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็ TP จะต้องอยู่ที่ swing low นี้นะครับแต่ถ้าวันนี้นะครับเขาขึ้นไปเลยนะครับ เบรกโซนแนวต้านด้านบนนะครับ เราก็ ต้องเปลี่ยนหน้าเทรดเนาะ แล้วก็รอดึงราคาลงมาทำ throwback ให้เรียบร้อยนะครับ โดยที่อาจจะติดแถวโซนด้านนี้ swing low นี้นะครับ แล้วเราก็จะ swing high นะเราก็จะ buy กลับขึ้นไป แต่วันนี้นะครับเราจะวางแผนดัก ในฝั่งของแนวโน้มนะครับขาลงก่อน เราจะดักสัญญาณ sell อย่างเดียวนะครับ ในคู่ GU เรามาดูคู่ GU กันบ้างนะครับ GU นั้นเมื่อวานนี้ขึ้นไปไม่ถึงโซนที่เราวางไว้นะครับ เขาก็ขึ้นลึกแหละ แต่เขาไม่ถึงครับ ก็ไม่ได้ไม้ไปนะครับ ก็จะลงมาทำ swing low ตรงนี้ เห็นว่าตอนนี้เห็นไหมครับ ทำ double top เนี่ย ลงมาแรงแล้วก็มีสัญญาณกลับตัวขึ้นไปที่ทำ swing high ตรงนี้นะครับ เราทดสอบตัวเส้น rainbow แล้วมีสัญญาณ sell เลย นะครับ มีสัญญาณ sell ครับลงมา 200 จุด ตอนนี้ตัวของ GU เราก็จะมองในส่วนของนะครับ โซนของเขานะครับ ยังเป็นโซนด้านบนชุดนี้อยู่นะครับ ยังเป็นโซนด้านบนชุดนี้อยู่งั้นเนี่ย ชุดนี้ตรงขอบนี้ทั้งหมดนะครับ ยังเป็นโซนที่เราจะต้องหาจังหวะ sell ใน คู่ของตัวของ GU อยู่นะครับ ดังนั้นตัว GU เนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปต่อนะครับ เราจะไปหาจังหวะนะครับ จังหวะ แถวแถว แถวราคาแถวนี้ตรงโซนเบสตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย ก็ยังมีโซนเบสตรงนี้ที่เป็น แนวต้านอยู่อีกชุดหนึ่งนะครับ อาจจะขึ้นมาทดสอบตัวเบส ถ้าเขาหลุดตัวเส้น rainbow ขึ้นมาได้เนาะ ถ้าหลุด rainbow เนี่ยอาจจะต้องทดสอบเบสตัวนี้แล้วก็อาจจะแนวต้านตัวนี้แล้วอาจจะลง ครับ แล้วหรือไม่ก็อาจจะทดสอบเส้น rainbow ตัวนี้ นับโซนเส้น rainbow ทดสอบเสร็จแล้ว สัญญาณ sell ลงนะครับ นี่คือแผนของตัว GU เลย ดังนั้นตัว GU เนี่ยถ้าเขาหลุดนะครับหลุดโซน swing high ชุดบนชุดนี้นะครับ เราก็จะต้องรอ ดึงราคา throwback ลงมาก่อนนะครับ แล้วหาจังหวะ buy กลับขึ้นไป ครับ แต่วันนี้นั้น ในโซนของในโครงของโครงสร้างของเขาเนี่ยเราจะต้องหาจังหวะดักเล่นจังหวะ sell นะครับ ตามสัญญาณตัว confirm ของตัวระบบ Fusion นะครับ เรารอครับรอจังหวะที่เราจะ sell ตัวของ ครับของตัว GU แต่ตอนนี้สัญญาณ sell มันยังไม่เหมาะนะครับ มันเป็นตลาดเช้าที่กำลังทำราคาอยู่ ครับ อาจจะลงมาทดสอบแล้วขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็ดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าขึ้นไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราอาจจะต้องหาจังหวะ sell ได้นะครับ เรามาดู NU นะครับ ตัว NU นั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับ ขึ้นไปทำสวิงนะครับ ลงมาทำ swing lower low เสร็จแล้วนะครับ ไม่ถึงแนวสัญญาณที่เราขึ้นนะครับเมื่อเช้านี้ไม่ขึ้นก่อนนะครับ ลงก่อน เราก็ต้องรอนะครับ เราก็มาช่วงกลางคืนก็มีสัญญาณในการ sell ครับเมื่อวานนี้มีสัญญาณในการ sell ชุดนี้ แล้วตอนนี้ลงมาอยู่ประมาณ swing low นี้นะครับ ก็อยู่ประมาณราคาก็อยู่ประมาณสักลงมาประมาณสัก130จุดเองครับดังนั้นตัวนี้นะครับตัวของ NU เองเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าเขาจะมีโซนแนวต้านเนี่ยอยู่ด้านบนชุดนี้นะครับ ชุด base ชุดนี้เลย ซึ่งเป็นโซนแนวต้านด้านบนตรงนี้ ครับตรงนี้จะเป็นโซนแนวต้าน เพราะฉะนั้นตัวของ NU เนี่ยมันยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ครับ วันนี้อาจจะต้องรอ ครับเดี๋ยวรอเขาขึ้นมาทดสอบ ถ้าเขาขึ้นมาทดสอบโซนของเส้น rainbow นะครับ แล้วมีสัญญาณ sell เราจะ sell ลงมานะครับ แต่ถ้าเขาขึ้นไปทดสอบโซนเลยนะครับ โซนแนวต้านด้านบนนะครับ เราก็จะหาจังหวะ ครับพอดึงราคา pullback ขึ้นไปเนี่ย เราจะหาจังหวะ sell ลงมา แต่ถ้าวันนี้นะครับตัวของ NU เนี่ยวิ่งแล้วทะลุเลยนะครับ ทะลุโซนแนวต้านด้านบนนะครับ เราก็จะรอให้ดึง ราคานะครับ ให้ลงมาทำ pullback ก่อน ครับแล้วเราจะหาจังหวะ buy นะครับ แต่โซนของตัว sell เนี่ยของ NU เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ด้วยแนวโน้มที่เขาลงมาค่อนข้างกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยหาจังหวะในการเข้า sell เนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับ เพราะนั้นตัวของ NU เราจะ เทรดอยู่ในฝั่งขา sell ก่อนนะครับ รอดึงราคา pullback กลับขึ้นไปให้หมด แล้วมีสัญญาณ sell เราจะ sell ลงมานะครับ เรามาดูยูแคนาดานะครับยูแคนาดาก็เกิดอาการไหลเทรนนะครับ ก็ไหลขึ้นไปเลย ครับยังไม่มีสัญญาณจังหวะในการเข้านะครับโซนแบบนี้ไอ อาการเล็กๆ แบบนี้มันค่อนข้างที่จะเข้าเทรดยาก เพราะว่าเขาไม่ลงมาทดสอบในส่วนของ rainbow แล้วก็ส่วนของแนว รับด้านล่างเลยนะครับดังนั้นเนี่ยโซนแนวรับของเขาเนี่ย เรายังให้ความสำคัญกับโซนนี้อยู่นะครับ โซน swing low นี้อยู่นะครับ ดังนั้นแล้วก็ตัวโซนของ rainbow เองดังนั้นแผนของตัว ยูแคนาดานั้นเราก็จะดูว่าลงมาทดสอบโซน rainbow ได้ไหม ถ้าทดสอบโซน rainbow ได้นะครับ ดึงราคา throwback ลงมาเนี่ย แล้วมีจังหวะ buy กลับขึ้นไปเราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ หรือว่าอาจจะลงมาทดสอบโซนของแนว ต้านด้านล่างนะครับ เราก็จะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปเช่นเดียวกัน แต่ก็จะต้องดูในส่วนของแรงทำ swing high swing low ในชุดของเขาก่อนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนไหม อาจจะเปลี่ยนโครงสร้างได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตัวของยูแคนาดาเนี่ยเรายังมองในฝั่งของแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ เราจะหาจังหวะ buy รอสัญญาณนะครับ confirm หาจังหวะ buy ในระบบของตัว Fusion ต่อนะครับ รอก่อนรอเขาลงมานะครับ ดึงราคาลงมาทำ throwback แล้วมีสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียนนะครับ เราก็จะหาจังหวะการเข้า buy ของตัว U แคนาดานะครับ เรามาดู U Swiss นะครับ U Swiss นั้นเมื่อวานนี้เรามองว่าเขาทำแนวโน้มที่เป็นนะครับ double bottom นะครับขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีสัญญาณที่ว่ามองว่าทำ swing high สูงขึ้นเนาะจังหวะที่เขาทำ pattern ขึ้นไป เพราะนั้นเนี่ยโซนที่เรามองเป็นแนวรับเนี่ยมันอยู่โซนนี้นะครับ ที่เราวางราคาไว้ แล้วก็ลงนะครับ แล้วเขาลงมาเกี่ยวตัว pending ที่เราวางแผนไว้ทั้งหมด ตรงนี้เราเขาก็เข้าตามแผนนะครับตอนนี้ เราก็จะเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยมีสัญญาณ buy กลับอีกรอบหนึ่งช่วงเช้านี้ของตัว U Swiss นะครับ มีสัญญาณ buy เพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของเขาเนี่ยลงมาทำสวิงนะครับ ที่ทำ swing low ตรงนี้ถ้าจะดู swing high ก็จะต้องมาจุดนี้แล้วนะครับ อย่างนี้ก็ลงทำสวิงนะครับ เพราะนั้นตัวเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับทำ swing high ที่สูงขึ้นได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าตัวของ U Swiss นะครับเขาเกิดร่วงลงนะครับร่วงลงมาที่แล้ว break swing low ของเขานะครับโซนแนวรับตรงเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับ เป็นฝั่ง sell แทนนะครับ ก็รอให้ขึ้นมาทดสอบ test เส้น rainbow แล้วก็หาจังหวะ sell แต่ตอนนี้เรายังหาจังหวะ buy ในตัวของ U ฟรังก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสัญญาณ buy นะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณ buy พอดีของเช้านี้ของยูฟรังนะครับ สามารถ buy ขึ้นไปได้เลยนะครับ SL เราก็จะอยู่ใต้ swing low ชุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแผนของยูฟรังนี้ยังอยู่ในฝั่งหน้า buy นะครับ ฝั่ง buy อยู่ เรามาดู UJ นะครับ UJ เมื่อวานนี้เราก็วางแผนนะครับ วางแผนในการเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับ ฝั่งขาขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเราจะเห็นว่า UJ เนี่ยลงมาทดสอบนะครับ โซนที่เราวาง pending เอาไว้ทั้งหมดเลยครับ เข้าโซนวาง pending เราทั้งสามทั้ง2ออเดอร์นะครับออเดอร์ที่ 3 นั้นสัญญาณไม่เปิดเพราะว่าระยะเขาแคบไป เราก็ได้มา2ออเดอร์นะครับ เพราะนั้นตัวของ EU นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าเขาทำสวิงครับแนวโน้มเนี่ยครับยังเป็นแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ถึงว่าชุดเมื่อวานนี้อาจจะทำซิกแซกนะครับสวิงขึ้นสวิงลงแล้วสุดท้ายเขาก็ขึ้นนะครับ เพราะนั้นตัว EU นะครับตัวของ UJ เองนะครับ ตัวของ UJ เองเนี่ยเรายังมองว่าเขาเนี่ยจะทำแนวโน้มของเทรนขาขึ้น จากหลุดกรอบที่เป็น head and shoulder ตรงนี้นะครับ ไหล่ซ้ายหัวนะครับ แล้วก็ไหล่ขวาตรงนี้ แล้วเขาหลุดในเส้นของ neckline มาได้นะครับ เห็นไหมเขา break neckline ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นจังหวะที่เข้าสัญญาณ buy ในจังหวะที่ลงมา ดึงราคา throwback ลงมานะครับแล้วมีสัญญาณการกลับตัวของเช้านี้ มีโอกาสทำสัญญาณ buy แล้วขึ้นมาทดสอบเลยนะครับ อาจจะขึ้นมาทดสอบสวิงนี้ก่อนนะครับ swing high นี้ก่อน หรืออาจจะขึ้นหลุดขึ้นมาทำ swing high แนวต้านที่ base ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเป็นตัวของ demand หรือ supply ตัวนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะขึ้นมาถึงเลยก็ได้ เพราะนั้นตัวของ UJ นั้นเรายังมองเทรดอยู่ในฝั่งแนวโน้มเทรดขาขึ้นอยู่นะครับ เราหาจังหวะ buy อย่างเดียวนะครับ ในตัวของUJ นะครับ ในตัวของ UJ เรายังมองว่าเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่ ครับเขาอาจจะทำกรอบ sideway แถวนี้แหละครับ แต่ว่าเราจะเน้นไปในส่วนของฝั่ง buy มากกว่า เพราะว่าเขาสร้างแนวรับอยู่ข้างล่างนี้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซนเนี้ย เราจะมองว่าเขาสร้างไว้เยอะแล้ว ครับ ที่จังหวะที่เขาเบรกมาแล้วขึ้นทำ swing high สูง แล้วก็ลงมาทำแล้วก็ทำกรอบ sideway ถามว่าเขาเป็นกรอบ sideway ไม่เป็นนะครับเขายังเป็นกรอบ sideway อยู่ แต่ด้วยที่เรามองว่าด้วยเกิดรูปแบบที่สวิงราคาซื้อกลับขึ้นมาเนี่ยเยอะ ครับเนี่ยราคาซื้อกลับขึ้นมานะครับ ราคาดันซื้อหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาจังหวะ buy ในตัวของ UJ นะครับ แล้วก็อาจจะมา ทำราคานะครับที่ swing high เนี้ยอาจจะต้องทำกำไรออกจากตลาดครับ เราก็ดูนะครับ หรืออาจจะขึ้นมาสูงเลยก็ได้ แล้วส่วนทองคำนะครับ ทองคำเนี่ย เมื่อวานเรามองในฝั่งขา buy นะครับ เรายังมองฝั่งขา buy อยู่ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ขึ้นไปทำราคาได้แค่500จุด นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลง แต่เรามาดูโซนนะครับ โซนที่เรามองว่าเป็นโซนแนวรับที่สำคัญเนี่ยนะครับ ขึ้นไปนะครับ มันสร้างแนวรับให้เราเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับ เราก็เลยต้องมองโซนเนี้ยยังเป็นแนว swing low ที่เป็นแนวรับสำคัญอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย มันเริ่มสร้างราคานะครับ swing high แล้วทำสวิงนะครับ ให้เราเห็นอยู่ในโซนภายในอย่างเงี้ย ซึ่งออก sideway นะครับ ตัวนี้ออก sideway sideway down ลงมานะครับ ในการว่าทำซิกแซกของเขา เพราะนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นในส่วนของ base ชุดนี้อยู่นะครับ เราอาจจะให้ base ชุดนี้เป็น base สำคัญ ของตัวทองคำเพราะนั้นตรงนี้ทองคำทดสอบ ที่ swing base ชุดนี้เนี่ยนะครับสวิงแนวรับชุดนี้ นะครับเราก็จะมองว่าตรงนี้ทองคำมีโอกาสที่เราจะหาจังหวะ buy กลับขึ้นไปได้ในช่วงเช้านี้นะครับ แล้วเราก็จะวาง SL เนี่ยอยู่ใต้ swing low ของชุดนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยราคามันก็จะอยู่ประมาณสัก 930 จุด ครับตรงนี้เราอาจจะใส่ 930 จุดนะครับในตัวของ ทองคำเนี่ยแล้ว buy ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะตัวของ rainbow เนี่ยยังเป็นกรอบที่แนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะมีโอกาสที่จะลงมาเบรกนะครับ แต่ถ้าจะรอใจเย็นนะครับ ก็รอให้ break ตัว trend line ก่อนก็ได้ แล้วเราอาจจะรอให้ break ตัว trend line ของตัวทองคำก่อนก็ได้นะครับ อาจจะร้อยขึ้นมาตรงนี้ แต่ถ้ามั่นใจว่ามันจะขึ้น นะครับ เราอาจจะ buy ได้เลยนะครับ ตามสัญญาณเทคนิค นะตามสัญญาณเทคนิคก็อาจจะขึ้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าเขาหลุดอาจจะลงมาแล้วค่อยหาจังหวะ buy ครั้งหนึ่ง เพราะนั้นทองคำเรายังจับมองอยู่ในฝั่งแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เราต้องหาจังหวะ buy ใน time frame นี่แหละครับ time frame 30 เนาะเราสัญญาณ confirm ตอนนี้สัญญาณ confirm เนี่ยมันมีสัญญาณ buy เราก็รู้ที่930นะครับ เราจะเสี่ยงสัก2%นะครับ เราก็ buy กลับขึ้นไปตัวของทองคำแล้วก็ปล่อย SL อยู่ข้างล่างนี้ไว้ ครับถ้าไม่ถูกทางเดี๋ยวก็โดน SL เองนะครับ และระยะ TP นั้นเราก็วัดขึ้นไปดูว่าน่าจะมาหาทดสอบ swing high ก็อยู่ที่ประมาณ 2,200 จุดนะครับ ก็โอเคนะครับ risk reward เราก็โอเคอยู่ ครับ risk reward ratio เรา โอเคอยู่นะครับอ่ะนี่คือแผน ในการเทรดนะครับ ในคู่เงินของเราทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาสรุปนะครับว่า ตัว AU เนี่ยเรามองฝั่ง sell นะ ตัว EU เนี่ยเรามองฝั่ง sell อยู่ ตัว GU มองฝั่ง sell เช่นเดียวกัน ตัว NU นะครับ มองฝั่งแนวโน้ม sell นะครับ ยังเป็น sell อยู่ รอเขาอยู่นะครับ ยังเป็น sell อยู่กว่าจะขึ้นไปแล้วก็เห็นอะไรใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ยังหาจังหวะ sell อยู่ ตัว U แคนาดานะครับ เล่นจังหวะฝั่ง buy ตัว U ฟรังเนี่ยเล่นจังหวะฝั่ง buy นะครับ และก็ตัว UJ เราก็เล่นจังหวะฝั่ง buy นะครับ นี่คือแผนทั้งหมดนะครับของวันนี้ในตัวของ Fusion นะครับ แผนการเทรด